สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาดูตัวมอเตอร์ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เครื่องตัดหญ้านะครับ มอเตอร์เครื่องตัดหญ้าขนาดใหญ่ มอเตอร์ขนาด 250 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับตัว control นะครับ เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้นะครับ control เดินหน้าถอยหลัง ติดมากับมือด้านขวานะครับ มือด้านขวานี่ปิดไปแล้ว มือด้านขวาจะเป็นตัวบีบๆนะครับ แต่ที่เราจะให้ดูนะครับก็คือเรื่องของการต่อสายไฟนะครับ สายไฟนะครับ ด้านซ้ายเราจะดูสลักนะครับ เงี่ยงตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายจะเป็นบวก ด้านขวาเป็นลบนะครับ ซ้ายบวกขวาลบนะครับ ซ้ายบวกขวาลบจำอย่างนี้นะครับ ซ้ายบวกขวาลบ แล้วเวลาเราหันเข้าก็คือจะมีหยักลงมานะครับ มีหยักลงมานะครับ ด้านซ้ายจะเป็นบวกนะครับ เรา mark ไว้นี่นะครับ ด้านซ้ายเป็นบวกด้านขวาเป็นลบนะครับ ด้านล่างไม่ได้ใช้นะครับ สามเหลี่ยมเอา หยักสลักไว้ด้านบนนะครับ นี่นะครับ หยักสลักอยู่ด้านบนนะครับ เวลาสวมนะครับ เวลาสวมก็สวมแบบนี้เลยนะครับ หยักสลักอยู่ด้านบนนะครับ เวลาสวมก็แบบนี้นะครับ ด้านซ้ายเป็นบวกด้านขวาเป็นลบนะครับ